ผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแกล้งน้องครับ เดี๋ยวไปเรียกน้องมาก่อน นี่ครับกับดัก แป๊บหนึ่ง วันนี้ผมจะพาน้องเล่นสวนสนุกนะครับ นี่ครับน้อง ทักทายครับทักทายทักทาย
เนี่ย
มามามา
อันนี้พี่โปสร้างเองเหรอ
ขี่รถไฟ ได้มาขี่รถไฟกัน
พี่โปสร้างเอง
อืมไป
โอ้
รถไฟไงล่ะ
พี่โปสร้างเองหรือเปล่าเนี่ย
ใช่พี่ตั้งเอง
ฮะทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ไหนพี่ไปรอตรงนี้อ่ะอ่ะไปขี่ไป อ่ะ
ชิบ จี
เกิดอะไรขึ้นน่ะน้อง น้องเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ย ว่าแล้วต้องแกล้งน้อง
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ว่าแล้ว พี่โปแกล้งน้องทำไม
เข้าบ้านนะ
ไปเนเธอร์
มาเข้าบ้านมา มามีของในกล่อง เกิดอะไรขึ้นนะน้องรักอ้าตก เกิดอะไรขึ้นน้องรัก
จะทุบประตูเข้าบ้านเลย ทุบประตูเข้าบ้าน พี่โป
ขึ้นนะน้องรัก เกิดอะไรขึ้นน่ะ
น้องจะเข้าไปดู
ไม่มีอะไรหรอกไปเข้าเนเธอร์
รู้ว่าจะแกล้งอีก มีลาวาแน่นอน
ไม่มีอ่ะมันจะวางเอ้ยนี่บนลาวาได้ไง
มี
เข้าอย่างไหนพี่ได้เขาจำจะได้ไม่แหลก
เข้าแล้ว
เดี๋ยวมันแหลกโอ้นี่ไงแหลก เดี๋ยวตามไป
เข้าแล้วเนี่ย
เอาไปเดินตรงไป
เอ้ย
เรียบร้อย อ่ะแหลก อ่าทำอะไรดี
พี่ปอ
พี่โกงอะไร
ก็พี่ปอแกล้งน้องตั้งสามเรื่องแล้วเนี่ย
สามเรื่อง
ทุบ ทุบเลยทุบ
ทุบเลยพี่ไม่ใช้แล้ว ดูวงจรดิ
หืมวงจรนี่มัน พิตเตอร์สเก หืม ความปลอดภัยดีมาก จะเข้าเวลของไง
มันไม่มีอ่ะ
ไม่เชื่อไม่มีก็ไม่มีแต่เชื่อเชื่อว่าไม่มีแต่จะดูแต่ไม่พอหรอกน้อง
โอ๊ยแหลก
ว่าแล้วต้องมีลาวา ไม่มี
แปลนเข้า Nether แล้วใช่ไหม
อืมเข้าแล้วเจอกรรมแล้ว เจอกรรมตาสนอง โอ้ย ใครตีน้องปิวอ่ะ
ปิงไปไหนเหรอ
อ๋อปิวมาถึงไอ้สีส้มเลยเนี่ยดูมาถึงนอกโลก
เอ อ นี่มัน ดินแดนสายส้มนี่หว่า
ใครเนี่ย
ไม่รู้อ่ะสงสัยเป็นฮีโร่บายอ่ะ
พี่โฟมาตีน้อง
ไอ้ตก
อืม สบายจัง ในนี้
ไอ้
โน่เป็นไงล่ะ เจอกรรมไว้ น้องเจอฐาน
แหลก
งั้นดำน้ำตายเดี๋ยวพี่โฟตีใหม่นะตีไปทางอื่นนะ
โอเค อ่ะเฮือเฮือลืมไปว่าบ้านเดือ เกือบ
เอื้อ
ยังไม่จบ
เอื้อเอื้อ แค่ตัวเปล่าๆน้องมันฮีโร่บายไหมน่ะแต่ดู
ครั้งหน้าพี่สร้างรถไฟ
ต้องสร้างวันนี้เลย
ไม่สร้างสูงเลยแปน
ได้
จะแปนจะได้รู้ว่าพี่ไม่ได้หลอก
ขอธนูวันนั้นเลย
ฮะอะไรนะ
ดูขอธนูวัน นั้นได้เอาหลอกพี่โปเฮ้ยนี่เจอลาวา ไฟในรางรถไฟเนี่ยเจอลาวา อ้าย
ออกไปไหนอะออกนอกโลกแล้วเหรอ
ไปในสวรรค์
นั่นแหละ
ไปในน้ำ
เกิดอะไรขึ้นนะน้อง
โอ้ย
ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับถ้าใครต่อคอมเมนต์นะครับบายสวัสดีครับ